Reload อยู่รอ reload กระสุนอยู่ reload กระสุนอยู่120ไปดิเติมน้ำมันเติมน้ำมันเติมน้ำมันก่อน นี่รถเป็นไงรถถังเอ้ยรถถัง
ไม่คิดนะ
เดี๋ยวอย่าขับอย่าขับเฮ้ยพาโท เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับห่างหายไปนานเลยนะครับกับ Fortnite ไม่ได้เล่นนานมากแต่นี่ผมก็แอบเล่นมาก่อนแล้วนะครับทุกคนก็เห็นว่าซีซั่นนี้มันอัปเดตมาแบบมีรถถังด้วยนะครับทุกคน นี่รถถังนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเห็นแล้วก็อยากจะไปลองเล่นให้ทุกคนดูนะครับคือแบบไม่ได้ลงคลิปนานมากแล้วก็ซีซั่นใหม่แล้วที่ผมเห็นมานะครับคือมันจะบิวไม่ได้ทุกคนแล้วแบบ ความสนุกของ Fortnite จะลดลงหรือเปล่าเป็นยังไงนะครับก็ ไปดูกันเลยครับผมทุกคน let's go ไม่ได้ถ่ายคลิปนานก็เก่งๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ลงวันไหนดีเพื่อน ลง อ๋อลงกันหมดแล้ว ลงนี้แล้วกันครับ ไป วันนี้ผมก็เล่นกับน้องผมนะครับทุกคน
อ้าวพี่ลงไปแล้วเหรอ
ใช่ลงแล้วผมเพื่อนลงสองคนแล้วไม่รู้ใคร
บรอ
ลงแล้วลงกันแล้วลงกันแล้ว
อาจจะไปลงที่เดิมซะหน่อยว่าจะไปลงท่าเรือ
บิวไม่ได้ความสนุกลดลงเลยนะครับทุกคน ไหนกันนั้น เฮ้ยไปสลิป
กำลังไป
ไปเมืองนู้นดีกว่าเมืองนู้นพัด
พี่อย่าเปลี่ยนเมืองพี่อย่าเปลี่ยนเมืองแล้ว
<laughs> เพื่อนแต่ละคนลวงต่างกันเลย แต่ก็ดีนะครับสำหรับคนแบบ
เราก็ลอยดูลาดลาวก่อนนะตอนนี้
ผู้เล่นใหม่นะครับคือมันจะเล่นง่ายขึ้นคนที่แบบบิวเก่งๆก็ไม่ได้บิว
โอ้
มาต้องใช้ความแม่นยำแล้วตอนนี้
โห ลงเพื่อนเหล็กทันที
ความแม่นยำอันดับหนึ่ง
โหลดทรัพยากรโอ้โห
เอ้ยลืมไปครับ
ขยับพี่นิดนึง
ไม่ต้องฟังครับทุกคน
ต้นไม้โคตรดินน้ำมันเลยทุกคนต้นไม้โคตรดินน้ำมันเลย โอ้
เอ้ยคนหรือเปล่าไม่ใช่ เมืองนี้จะไม่ค่อยมีคนนะครับแบบเงียบๆหน่อย
เดี๋ยวเอาปืนนี้ก่อน ป้า
เฮ้ยลืมไม่ต้องฟาร์ม <laughs> material ไม่ได้ใช้อยู่ละ
บรอ
มีคนหรือเปล่าเมืองนี้มีคนหรือเปล่านั่นเดินอยู่ตัวนึง อยู่ไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่นี่เองกล่อง
อ้าว นู่น ปั๊มยาปั๊มยาอยู่เหรอครับปั๊มยาอยู่เหรอครับปั๊มยาอยู่เหรอครับ
มันไม่เด็กในกันมา <laughs> โคตรอย่างชอบทุกคนต้นไม้
อู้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  เกือบไปเกือบไปเกือบไป สวย เอ๊ะอย่าแล้วไม่
ช็อตกวนช็อตกัน
สามารถบิวได้
ไอ้ทองด้วย
แอบก่อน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 ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มเกาะ คิวแรกครับทุกคน เฮ้ยใช่ทุกคนเขาปืนนี้กลับมาด้วยนะครับนี่ปืนเก่ากลับมาแล้วมีสโคปเฮ้ยปืนใหม่ ลืมไปครับปืนอ้าวเพื่อนล้มแล้ว
เพื่อนลมแล้วไหมนะ ไว้
ลืมไปบิวไม่ได้ โอเค <coughs> ปืนใหม่ครับแบบนี้แบบมีเรดาร์ไม่ใช่อะไรนะสแกนความร้อนครับทุกคน โคตรเท่ ข้างจะแหลกนิดหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครยิง นู่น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 บวกกันอยู่บวกกันอยู่บวกกันอยู่ต้องแจม
กล้องมันอยู่ไหนเนี่ย
แตก แตก
เฮ้ย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อ๋ออยู่นี่ โอ้
โอ้แตก มาดิครับ มีอีกหรือเปล่าออกมาให้หมด
โอ้ยปืนนี้ที่เราต้องการ
รอเพื่อนมันรอเพื่อนมาชุบดีกว่ารอเพื่อนมาชุบดีกว่า
เอาทุกคนผมบักเอา บักบักบักเอาลอยกลางอากาศจะโดนแบนไหมเนี่ยโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยนู่นนู่นนู่นมาแล้ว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 
อุ้ยเจอยาแล้วทุกคนเจอชิวแล้วขอป้องกัน
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
นี่เราเข้าวงกันตอนไหน เราเข้าวงกันตอนไหน
โอ้ยไม่มี shotgun โอเคขอ shotgun ก่อนแล้วครับ ขอ shotgun มาก่อนขอ shotgun มาก่อน ไม่ใช่ตรงนี้โอเคได้ละ โอเค ของค่อนข้างพร้อมนะครับ แล้วเพื่อนอยู่ไหนนะ โอ้โหคนละเมืองเลย ช่วยไม่ได้นะเพื่อน sorry sorry
เพื่อนนี่ทำตกใจหมดเลยนึกว่าคนจะไม่รอดแล้วไหม
แล้วเพื่อนลงเมืองไหน
ก็อยู่กับเพื่อน้
โอ ปืนนี้เอามาเลยเอามาเลย
มันอยู่กับเพื่อนเวลหนึ่ง <laughs> เพื่อนเวลหนึ่งเพื่อนเวลหนึ่งก็งงว่า
พัดอยู่เมืองไหน อ๋ออยู่ตรงนู้นตรงนั้นไม่มีค่อยมีคนลง
โอ้ยได้กล่อง เจอกล่อง ดีแล้ว
นี่นะครับปืนลูกซองอันใหม่กลับมาด้วยนะครับ นี่ drum shotgun ยิงโคตรรัว
แล้วเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว
เอ้ยอยู่นอกวงลืมไป เวลามีรถพัดรถขับโคตรเร็วเลยซีซั่นนี้ เขาปรับใหม่แบบขับโคตรไว
คนเล่นกบ
โอ้ยมีแลมโบมีแลมโบเอาแลมโบดีกว่า
โอ้โหคนมันช็อตกบ
ไปหนึ่ง
แต่ราคาดีคนมันช็อตกบ โคตรจะเหล่ท่อหล่อเท่
มีกล่องหรือเปล่าไม่มีกล่องเลยเหรอ
ไรเฟิล
ไปเข้าวงกันครับเอ้ย ปลาโอเคไม่เป็นไร
ของไหนละ
แลมโบคนแรง
โอ้โหทุกคน
กำลังไปรับกำลังไปรับ
แล้วเพื่อนรับได้ไหม
ไม่ได้นั่งได้แค่สองคน
โอ้โหเพื่อน้เฮ้ยเพื่อนยิงอะไรอ่ะเพื่อนยิงคนเพื่อนโคตรตึงเพื่อนโคตรตึง
โอ ใช่อ่ะ อันเดียวไม่น่าสนใจนี่ก่อนไป
แตกฮะเรียบร้อยฮะถ้าผิดเลยเพื่อนเฮ้ยโดนลิงโดนลิง
ยังไม่เจอไอ้วอยนะครับมันเขาอัพซีซั่นนี้เขาอัพเข้ามาเป็นแบบเหมือนบังเกอร์อะ
เอาเรียบร้อยฮะแตกอะครับ ถ้าได้แล้วหนึ่งคิวพี่โอโอ้ยบีบีโอ้ยบีบีโจนพัดอีกแล้ว
หาคนก่อน
บีบี อะ
อะไรรับไม่ได้รับได้แค่สองคนพัดเดินตามแล้วกัน
โดนแกล้ง
โอ้ยรถถังรถถังยึดก่อนยึดรถถังเจอแล้วครับรถถังทุกคน
ใครยิงเรามา
เฮ้ยเจอรถถังก็ตื่นเต้นเป็นบอด
วิ่งเข้าวง
แล้วเพื่อนเวลหนึ่งไม่ออกด้วยนะ
วิ่งเข้าวงก่อนทุกคนโอ้ยแหลก
เอออยู่นอกวงลืมไปขโมยรถถังกันดีกว่า ขอขับหน่อยนะครับ ไป Let's go let's go รถถังรถถังรถถัง
ตามสายน้ำไป
ขับเข้าวงขับเข้าวงขับเข้าวง นี่นะครับทุกคนดูนะผมจะพังบ้านนี้ทั้งหลังเลย นี่โคตรโคตรตึงอ่ะแบบแค่ชนนะครับ
วงตามมาแล้วทุกคนวงตามมาแล้ว วงตามมาแล้วผมจะตายวงหรือเปล่า
เดี๋ยวพัดจะได้ลอยขึ้นฟ้าได้กับพี่ชน
น่าไม่ตายหรอกโอเคแค่นี้
ไม่ตายวงแค่นี้ โอ้ยเฮ้ยมีคนยิงพัดขึ้นมาพัดขึ้นมาพัดขึ้นมาแล้วพัดสามารถพัดขึ้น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 กดตัวอีพัด
ขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้พี่มันขึ้นไม่ได้เหล็กโคตรรถถังพี่เอามาเป็นดินน้ำมันทั้งรถอ่ะ
เออเร็วๆนุ่นยิงเลยคนด้านหน้าเดี๋ยวพี่ยิง ไป70ดิครับโดนไป70มีไม่มีบอท
นั่นมีคนแล้วคน
ไปโดน
โอ้ยได้เราได้เลยได้เลย ข้างหน้ามีคนอีก
ชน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  ชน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 
คนหนึ่ง ได้ โอ้โหพี่พีอย่ายืนนิ่งพี่พีอย่าไปเฝ้านิ่ง
โอ้ย สวย ไปไปไปขึ้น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  Let's go let's go let's go เพื่อนไม่ขึ้นไปละ
<laughs> ลาก่อนเพื่อน
ไปครับไป
เราจะจดจำนายนะเพื่อนเรื่องหนึ่งเหมือนกันไม่ใช่เราเวลสามเนี่ยเล่นตานี้ได้มา2 คิวทุกคน ออกจะดี
พอมืดแล้วแบบพี่มองไม่เห็นเลยอะ
มืดแล้วอีพีมันกลับมาดีเลยโอ้ก็ดี แต่ก็ยังแหลกอยู่เลย เฮ้ยคนพี่คน
ไหนพี่ไม่เห็นเลย ไหนไหนไหนตรงไหนพัด mark พัด
มองเห็นในความมืด
mark โอ้เห็นแล้ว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 
โอ้
เอ้ยเอ้ยมันรถมันเคลื่อนอ่ะ โอ้ยเล็งไปด้านหน้าเล็งด้านหน้าเล็งเผื่อด้านหน้า
โอ้ย
โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เอา มองไม่เห็น
รอ 5 35โดน35โดน35แตกก็มาดิครับ
โดนยิงสองฝั่งเลยพี่
เดี๋ยวนู่น
เลือก
นู่นนู่นนู่นรอ reload อยู่รอ reload กระสุนอยู่ reload กระสุนอยู่120ไปดิ120 120ไปดิเฮ้ยไม่ตายไม่ตายไล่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  เอาหาย
Hello there.
อ้าวหายเฉย
หายยืนอยู่นู่นพี่อยู่ข้างล่าง
มองไม่เห็นโอเคมันโอเคโอเค
โอ้โห ยิงเลย
มาเลือดเหลือแค่นั้นกลัวอะไรครับ ไม่กลัวแล้วไม่
โอ้ยโคตรเกิน
มาดีครับแต่
โอ้โหทุกคนผมไม่ได้ทำอะไรเลย
รถถังไม่เอาไม่ลงก็ต้องใช้ผมยิงนี่แหละเปล่าหรอกรถถังผมยิงไม่เป็นครับทุกคน
กูรีบเข้าวงก่อนดีกว่าทุก
ไปเอ้ยเฮ้ยรถถังไม่ได้พี่ห้ามทิ้งรถถัง ผมนี่คอนเทนต์ต้องสำเร็จนะครับรถถังพาแชมป์
ไลฟ์ต่อไลฟ์
ไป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 เหลือ30คนโอ้โหยังเยอะก็น่าจะมีแต่ตัวตึงแล้วครับด้านหลังเอ้ยหลังๆเนี่ยครับ นุ่นคน ด้านหน้าด้านหน้าคน
ตาย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ผมทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
เรียบร้อยห้ากระสุนผมหมด
ทำอะไรอ่ะ
แตกหนึ่ง
ทำอะไรอ่ะ โอ้ยเกือบตายแล้ว
แตกสอง
โอ้ แตก
เอาแตกสาม
โอ้
โอ้ลูกกระสุนเพียบเลย
ต้องการ med kit ตอนนี้
เพื
med kit
่อนอย่าทีบโอ้
เดี๋ยวพัดเดี๋ยวขับรถถังเข้าวง
เพื่อน
รถถังพี่เจอที่ซ่อมรถถังแล้ว รถถังต้องพาวินรถถังต้องพาวินครับทุกคน
สั่งบาวิน
ไปซ่อมรถถังแบบเอ้ยรถถังน้ำมันเราจะหมดแต่เลือดยังเต็มอยู่ครับ
นั่นหรือ
เฮ้ยไปปั๊มน้ำมันดีกว่าปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันก่อน นี่รถเป็นไงรถถังเอ้ยรถถังกิ้ง
สั่งกิ้ง
รถถังกิ้ง
มันนี่
เติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อน
มีคนตามหลังมามีคนตามหลังมา
พี่ดูอยู่ไม่มี
พี่บีมีพี่บีมีพี่บี
ไม่เป็นไรครับเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อน
หลบพี่บีสแกนพี่บีใจโอ้
รถเอ้ยแชมป์ต้องพาด้วยรถถังครับทุกคน ช่วงนี้น้ำมันแพงต้องเติมนานหน่อยไม่ใช่
พี่บีโคตรยากพี่บี18 คน
หนึ่งเป็นหนึ่งเติมน้ำมันอยู่เติมน้ำมันอยู่
มันไม่มีเมดฟิตนะพี่มันไม่มีเมดฟิตนะ
เดี๋ยวอย่าขับอย่าขับเฮ้ยพาดโอ้ แล้วรู้ไหมมันระเบิดอ้าว
มันขับพี่บีปอนี่มาค้างอะไรพี่
พัดกด control พัดกด control กด control อ้าวโอเคไปแล้ว
ข้างล่างข้างล่าง
ไป
โอ
โอ้ทำอะไรกัน
้
อ่ะ
เอาลูกกระสุนหมด
แตก มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
พี่บีลงแล้ว
ไม่ใช้แล้วรถถังอ่ะไม่ใช้แล้วแตกไปดิ รถถังอะไรอ่ะไม่ใช้แล้วรถถังอะไรอ่ะไม่ใช้แล้วไปเดี๋ยวตัวเดียว ด้านล่าง เดี๋ยวรถถังมาดิ พัดขึ้นป้อมเลยพัดขึ้นป้อมเลยพัดยิงเลยเนี่ยคนมันอย่างกากอ่ะยิงไปด้วย
เอาโดนรถเหยียบตาย
ถ้าเกิดเป็นคนโหดเขาวิ่งหนีตั้งนานแล้ว ไม่เป็นไรครับถือว่า
เอาเพื่อนล้มเพื่อนล้มเพื่อนแหลกมากพี่ทำอะไรไม่ได้เลย
เขาเปิดโอกาสให้แบบ คนที่ไม่เล่น Fortnite เอ้ยกลับมาเล่นเฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิงโน่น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 
เพื่อนก่อนเพื่อนแหลกมาก
โอ้ย ไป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 ขึ้นรถถังขึ้นรถถัง
พี่บีอย่าเพิ่งก่อนพี่ช่วยเพื่อนก่อน
ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วอ้าวหาย
พี่ไปขอช่วยเพื่อนก่อน
เอามาลงช่วยเพื่อนเลยเดี๋ยวพี่จัดการตัวนี้เอง มาแล้วมาแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ถึงเราจะเหล็กเราก็ช่วยนายได้นะเพื่อนเฮ้ยอย่าด่ากันเลยนะ
อะไร
เอาปลาปลาต้องกินปลากินปลาใช้สลัดไม่ใช่กินปลาจะได้เพิ่มเลือด
ไป
งำ
หนึ่งไปหนึ่งปั๊มยาก่อนปั๊มเกาะก่อนปั๊มเกาะก่อน
งำ
ต้องหาที่กำบังปั๊มเกาะครับทุกคนไม่มีวิวไม่ได้ครับทุกคนเฮ้ย12
อู้
คิวเฉย
ไปเลยแบบ
แต่คนดูก็จะบอกว่ายิงบอท ไม่ใช่แหละ
โอ้จบแล้วโอ้หมดศรัทธาในคนดู
เขาเรียกว่าแบบนั้นไงแบบผู้เล่นเล่นใหม่ครับทุกคนต้องเข้าใจหน่อย รถถังต้องโนหนึ่งรถถังต้องโนหนึ่ง
เรายิงก่อน กูไรเฟิลเหรอไรเฟิลม่วง
ไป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 ขึ้นมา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 
โอ้
let's go let's go let's go let's go
กด E ไปแล้วนะ
ไป
ไป let's go
ไปไปเดี๋ยวต้อง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนได้ป้อมมีเพื่อนเพื่อนได้ป้อมยิง
เข้าวงดีกว่าเข้าวงเข้าวงเข้าวงกัน
เรามีอยู่สามพี่เอ้ย
โอ้ยนู่นไกลๆนู่น
โอ้เหล็กมาก
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเอาเลยเอาเลย เผื่อล่วงหน้ามาดิครับโดน70โดนไป70ไม่โหดไม่โหดปิดงานด้วยรถถังปิดงานด้วยรถถังแตก
เรียบร้อยฮะ
เดี๋ยวนู่นด้านหลังนะพี่เอง 35ไปดิ เอ้ยเอ้ยแล้วบอกว่าปิดงานด้วยรถถังนินจาปิดเกมไป โอ้กี่ kill ครับทุกคนโอ้13
บีไปบีบีบี
kill นะครับทุกคนก็ ภารกิจสำเร็จนะครับ
ว้าวที่หนึ่ง
วันนี้เราได้ใช้รถถังแล้วก็แบบ
สามสามสาม
kill อย่างเยอะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปแล้วครับทุกคน